ทำเดือยฟันเจ็บไหมคะหมอ ก่อนอื่นต้องมารู้จักก่อนนะคะว่าเดือยฟันคืออะไร เดือยฟันเนี่ยคือการฝังวัสดุเข้าไปข้างในตัวฟันที่รักษารากนะคะ ปัจจุบันจะใช้วัสดุที่เรียกว่า fiber post ค่ะ ซึ่งตัว fiber post เนี่ยจะทำให้ฟันเราเนี่ยรับแรงได้ถูกตำแหน่งมากขึ้นนะคะ คล้ายๆกับว่าจะทำให้ฟันของเราแข็งแรงขึ้นหลังจากรักษารากฟันนั่นเองค่ะ ถ้าพูดให้ฟังเข้าใจกันง่าย ๆนะคะ หมอขอเปรียบเทียบการปักเดือย คล้ายๆ กับการฝังเสาเข็มให้บ้านเราแข็งแรงขึ้นนั่นเอง ทีนี้ถามว่าเจ็บไหม ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าขั้นตอนเขาจะดูน่ากลัวมากๆ แต่ว่าจริงๆ แล้วไม่เจ็บเลยค่ะ เพราะว่าการปักเดือยเนี่ยจะทำเข้าไปในฟันที่รักษารากแล้ว ซึ่งฟันที่รักษารากแล้วเนี่ยเขาเป็นฟันที่ตายแล้วค่ะ ไม่มีเส้นประสาท ไม่มีเส้นเลือดแล้วทำให้เราไม่สามารถรับความรู้สึกอะไรได้แล้วค่ะ ฉะนั้นการทำเดือยฟันจึงไม่เจ็บเลยนะคะ ใครเคยทำก็มาคอมเมนต์คุยกับหมอคุยกับเพื่อนบอกเพื่อนๆกันนะคะ ว่าเจ็บไหม วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะ บ๊ายบาย